คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของพระรูปหนึ่ง ที่เพียงเอ่ยนามเดียว ทำให้ทั้งศาลาและตำรวจต้องหยุดนิ่งไหม ชื่อที่ไม่มีใครกล้าพูด และไม่ควรถูกเอ่ยในยามค่ำคืน ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านกลางป่าลึก เกิดเหตุการณ์ประหลาด เสียงระฆังดังเอง เงาลึกลับปรากฏกลางศาลา ตำรวจที่บุกเข้ามา คิดว่าตนเหนือกว่าทุกอย่าง แต่แล้ว เพียงหลวงพ่อกัญเอ่ยนามเดียว ทำให้ทั้งวัดและป่าเงียบกริบ เกิดอะไรขึ้น ชื่อใครที่ทำให้วิญญาณเฝ้าวัดถูกปลุก และสิ่งใด ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีกตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะเรื่องจริงที่คุณกำลังจะได้ยิน หลอนและระทึก จนคุณจะไม่มีวันลืม กลางป่าลึก หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเงียบสงัด มีเสียงนกร้องเบาๆแทรกผ่านอากาศเย็นยามเช้า หมอกจางๆลอยอ้อยอิ่งเหนือยอดไม้ ชาวบ้านรวมตัวกันที่วัดเก่าแก่ พระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อกัญ เป็นที่เคารพของทุกคน แต่เช้านี้ไม่ปกติ รถตำรวจสองคันแล่นเข้ามา ฝุ่นดินลอยฟุ้งเต็มลานวัด เจ้าหน้าที่ก้าวลงจากรถ สายตาทุกคู่จับจ้อง หัวหน้าตำรวจชื่อพันตำรวจโทวิชัย เดินตรงมาที่ศาลาวัด ขออนุญาตจับหลวงพ่อกันข้อหาฆาตกรรม เสียงประกาศก้อง ผู้คนอ้าปากค้าง หลวงพ่อกันนั่งนิ่ง ดวงตาแน่วแน่ มือจับลูกประคำแน่น เสียงนกหยุดร้อง อากาศเหมือนหยุดนิ่ง ตำรวจเข้าไปใกล้ ชาวบ้านเริ่มสวดมนต์ บางคนร้องไห้ เมื่อมือเจ้าหน้าที่แตะบ่าท่าน หลวงพ่อกันเอ่ยชื่อออกมาเบา หาหะ เจ้าประคุณสมเด็จอนันต์ ทันใดนั้นเอง ตำรวจทุกคนชะงัก เหมือนมีพลังบางอย่างกดทับ หัวหน้าตำรวจหน้าเปลี่ยนสี เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นเต็มใบหน้า เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ใบไม้ปลิวว่อน นกที่เกาะบนต้นไม้บินหนี อากาศเริ่มเย็นเยือก ทุกคนในที่นั้นรู้จักชื่อนี้ดี สมเด็จอนันต์ อดีตพระอาจารย์ผู้ทรงอภิญญา ที่เชื่อกันว่าสามารถเรียกลมเรียกฝนได้ ตำนานเล่าว่า ผู้ใดกล่าวชื่อท่าน วิญญาณของสมเด็จจะรับรู้ทันที และจะลงโทษผู้คิดร้ายกับศิษย์ของท่าน เสียงกระซิบดังทั่วศาลา เขาพูดชื่อสมเด็จอนันต์ ใครมันบังอาจแตะต้องหลวงพ่อ หัวหน้าตำรวจตัวสั่น สายตาเลิกกลัก ขาทั้งสองเริ่มอ่อนแรง เสียงระฆังวัดดังขึ้นเอง ดังกังวานทั่วป่า เหมือนเตือนบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่ปรากฏตรงประตูศาลา ทุกสายตามองไปที่เงานั้น ใจเต้นแรงรัวไม่เป็นจังหวะ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด อากาศรอบตัวหนาวเย็นจนเห็นลมหายใจ หัวหน้าตำรวจขยับถอยหลัง ริมฝีปากสั่นระริก มือกำปืนแน่นแต่ยกไม่ขึ้น หลวงพ่อกันนั่งนิ่ง ใบหน้าเปื้อนยิ้มบาง หาหะ ดวงตาเปล่งประกายเรืองรอง เงาร่างนั้นหยุดอยู่ตรงกลางศาลา แม้ไม่มีใครกล้าสบตา แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล กลิ่นธูปแรงฉุนขึ้นมาเฉียบพลัน เหมือนมีใครจุดไว้ทั่ววัด แม้ไม่มีใครขยับ เสียงกลองเพลโบราณดังขึ้น แม้ไม่มีพระเณรแตะต้อง เสียงนั้นหนักแน่นชัดเจน ใครบังอาจแตะต้องศิษย์ข้า เสียงทุ้มต่ำดังสะท้อน มาจากเงานั้น ก้องไปทั่วศาลา ชาวบ้านบางคนทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมอก น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวหน้าตำรวจพูดไม่ออก เสียงแหบพร่า ข้าข้าขอโทษ มือของเงานั้นยกขึ้นช้า หาหะ ปลายนิ้วชี้ตรงไปที่หัวหน้าตำรวจ สายลมเย็นจัดพัดกรูเข้ามา หน้าต่างศาลาปิดดังปัง เหมือนมีมือมองไม่เห็นกระชากปิด เสียงนกร้องระงม หลวงพ่อกันหลับตา สวดคาถาเสียงเบา ทว่าดังก้องในหูทุกคน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เสียงท่านก้อง ตัดกับความเงียบสงัด หัวหน้าตำรวจล้มลงคุกเข่า น้ำตาไหลพราก ริมฝีปากพึมพำขอขมา เงานั้นขยับเข้าใกล้ กลิ่นธูปเข้มข้นจนแสบจมูก อากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ขาทั้งสองของหัวหน้าตำรวจสั่นระริก เหงื่อไหลท่วมหน้า มือกำดินแน่น เสียงหัวใจเต้นดังอื้ออึงในหู ทุกสายตาในศาลาจับจ้อง ไม่มีใครกล้าขยับ เงานั้นโน้มตัวลง เสียงลมหายใจแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ แววข้างใบหูหัวหน้าตำรวจ อย่ากล้ำกลายศิษย์ข้าอีก เสียงนั้นชัดเจน หนักแน่น เหมือนคำสั่งจากอีกโลก ทันใดนั้น เปลวไฟจากตะเกียงหน้าพระประธาน ลุกโชติช่วงสูงขึ้นผิดธรรมชาติ เงานั้นค่อยๆเลือนหาย ไปกับควันธูปที่หมุนวน เหลือเพียงกลิ่นอัวลอบอวน ศาลาทั้งหลังกลับสู่ความสงบ แต่ใจของทุกคนยังสั่นระรัว ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง หลวงพ่อกันลืมตาขึ้น มองไปยังหัวหน้าตำรวจ เสียงท่านนุ่มนวลแต่แฝงอำนาจ ผู้ใดทำสิ่งใดไว้ กำจักตามสนองในที่สุด หัวหน้าตำรวจหน้าซีดเผือด มือทั้งสองประนมไหว้ ตัวสั่นงันงก รถตำรวจที่จอดอยู่ เครื่องยนต์ดับสนิทเอง โดยไร้คนแตะต้อง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้กังวานเย็นเยือก ราวกับประกาศบางอย่างต่อทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัว เด็กเล็กเกาะชายผ้านุ่งแม่แน่น ไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา หลวงพ่อกันลุกขึ้นช้า หาหะ ทุกย่างก้าวของท่าน พื้นไม้ส่งเสียงครืดเบา หาหะ แต่กลับดังก้องในใจคนทั้งศาลา ท่านเดินไปหยุดตรงหน้า หัวหน้าตำรวจที่ยังคุกเข่า ตัวสั่นไม่หยุด หลวงพ่อวางมือบนศีรษะเบา หาหะ ความเย็นจัดแล่นเข้าสู่ร่าง หัวหน้าตำรวจหลับตาปี เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง รอบวัดเหมือนมีเสียงสะท้อน ทั้งที่ไม่มีใครขยับปาก จงกลับไป แล้วอย่าหวนคืนมา หลวงพ่อกล่าวเสียงเรียบ ทันใดนั้น เหมือนแรงกดดันทั้งหมด สลายหายไปในพริบตา สายลมสงบ กลิ่นธูปจางหาย นกที่บินหนีเริ่มกลับมาเกาะกิ่งไม้ หัวหน้าตำรวจลุกขึ้นอย่างยากลำบาก หันไปมองลูกน้องที่ยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าสบตา เขารีบเดินออกจากศาลา เสียงฝีเท้าเร็วผิดปกติ เหมือนอยากหนีออกจากที่แห่งนี้ให้ไกลที่สุด ขณะจะก้าวขึ้นรถ เขาหันมามองศาลาเป็นครั้งสุดท้าย แสงไฟในศาลาสว่างวาบขึ้นชั่วขณะ ภาพเงาร่างสูงใหญ่นั้น ยืนอยู่หลังหลวงพ่ออีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม หัวใจของหัวหน้าตำรวจแทบหยุดเต้น เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง มือทั้งสองเย็นเฉียบ เงานั้นยืนอยู่หลังหลวงพ่อ ใบหน้าเรียบสงบ แต่ดวงตาคมกริบ ส่องประกายสีแดงวาบในเงามืด ไม่มีใครนอกจากเขามองเห็น แต่มันชัดเจนราวกับอยู่ตรงหน้า เสียงระฆังดังขึ้นอีกระลอก คราวนี้แผ่วเบา แต่แทงลึกถึงขั้วหัวใจ หัวหน้าตำรวจรีบเปิดประตูรถ เครื่องยนต์สตาร์ทเอง แม้เขายังไม่บิดกุญแจ รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากวัด ฝุ่นดินตลับอวน ท่ามกลางสายตานิ่งเฉยของชาวบ้าน ไม่มีใครเอ่ยคำ ไม่มีใครขยับ มีเพียงหลวงพ่อกัน ที่ยืนสงบนิ่ง มือยังคงจับลูกประคำ เสียงสายลมเย็นเฉียบ พัดผ่านใบไม้ดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบเตือนจากอีกโลก และที่หน้าประตูวัด เงาร่างสูงใหญ่นั้น ยังคงยืนเฝ้ามอง แววตาไม่กระพริบ เงาร่างนั้นนิ่งสงบ แต่แฝงด้วยพลังน่ากลัว อากาศรอบตัวเย็นจัด จนหมอกบางๆปกคลุมลานวัดอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มทยอยกราบหลวงพ่อ บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนก้มกราบแนบพื้น ไม่กล้าเงยหน้า เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเป็นระยะ ขับไล่ความอึดอัดในอากาศ แต่ไม่มีใครลืมเหตุการณ์เมื่อครู่ เด็กๆถูกรีบพากลับบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่กระซิบเตือน อย่าพูดชื่อสมเด็จอนันต์ออกมาอีกเด็ดขาด ภายในศาลา หลวงพ่อกันยังคงนั่งสงบนิ่ง เงาร่างนั้นยืนเคียงข้างไม่ห่าง แสงไฟจากตะเกียงส่องประกายวูบไหว เวลาผ่านไปเพียงครู่เดียว แต่สำหรับทุกคน รู้สึกราวกับชั่วชีวิต ไม่มีใครลืมภาพเงาร่างสูงใหญ่ ไม่มีใครลืมเสียงระฆังกังวาน และไม่มีใครลืม ชื่อที่หลวงพ่อเอ่ยออกมา เพียงคำเดียว ที่ทำให้ทั้งวัดทั้งหมู่บ้าน เงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง คืนนั้น ทั้งหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงสุนัขเห่า ไม่มีเสียงแมลงกลางคืน ผู้คนปิดบ้านเงียบ บานประตูหน้าต่างถูกลงกลอนแน่น ธูปเทียนถูกจุดไว้ตามมุมบ้าน เพื่อปัดเป่าสิ่งที่มองไม่เห็น ที่วัดเก่า ไฟจากตะเกียงหน้าพระประธานยังคงลุกโชติช่วง แม้ลมแรงจะพัดกรูเข้าไม่หยุด หลวงพ่อกันนั่งสมาธินิ่ง ลูกประคำในมือขยับช้า หาหะ เสียงสวดคาถาแผ่วเบา ดังอยู่ในศาลาวัด เงาร่างสูงใหญ่นั้น ยังคงยืนเฝ้าข้างท่านไม่ไกล แววตาคมดุจมีชีวิต มองไปยังป่ามืดเบื้องหลัง ในความเงียบ มีเสียงกิ่งไม้หักดังแกรก เหมือนบางอย่างเดินวนอยู่ในป่า ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ไม่มีใครแม้แต่จะเปิดหน้าต่าง ทุกคนได้แต่ภาวนา ให้คืนนี้ผ่านไปอย่างปลอดภัย เพราะในใจของทุกคนรู้ดี เมื่อชื่อสมเด็จอนันต์ถูกเอ่ย วิญญาณแห่งตำนาน ได้กลับมาแล้ว ท่ามกลางความมืดสนิท สายลมเย็นจัดพัดเข้ามาอีกระลอก เสียงใบไม้ไหวกราว คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบา ไฟตะเกียงในศาลาสั่นไหว เปลวไฟลุกสูงผิดปกติ ส่องให้เห็นเงาของหลวงพ่อกัน และเงาร่างสูงใหญ่นั้น ทอดทับอยู่บนผนังไม้เก่า เสียงกลองเพลโบราณดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครตี เสียงนั้นทุ้มต่ำ ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน เด็กเล็กสะดุ้งตื่น คนเฒ่าคนแก่พนมมือสวดมนต์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ภายในป่ามืด มีเงาเคลื่อนไหววูบวาบ เหมือนผู้คนชุดดำหลายคน เดินวงเวียนไปมา เสียงฝีเท้ากระทบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดู แม้แต่ชายผู้กล้าในหมู่บ้าน ยังปิดประตูแน่นหนา หลวงพ่อก็ลืมตาช้า หาหะ แววตาท่านนิ่งสงบ ราวกับรู้ว่า บางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาอีกครั้ง เสียงลมแรงพัดอื้ออึง จนหลังคาศาลาไม้โบราณส่งเสียงลั่น ใบไม้ปลิวว่อนเข้ามาตามช่องหน้าต่าง เงาร่างสูงใหญ่ข้างหลวงพ่อ ขยับตัวเพียงเล็กน้อย แต่กลับทำให้พื้นศาลาสั่นสะเทือนเบา หาหะ เปลวไฟตะเกียงโบกสะบัดแรง แสงวูบวาบส่องให้เห็นเงาของใครบางคน กำลังยืนอยู่ตรงทางเข้าศาลา ร่างนั้นสวมเสื้อคลุมดำยาว ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวกกว้าง มือทั้งสองถือห่อผ้าเก่า หาหะ หลวงพ่อกันหันไปมองช้า หาหะ เงาร่างสูงใหญ่เบื้องข้าง ก้าวออกมายืนขวางหน้าทันที อากาศหนักอึ้งจนหน้าขนลุก เหมือนเวลาหยุดเดิน แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็หายไป ผู้คนในหมู่บ้านบางคน แอบมองจากหน้าต่างไกล หาหะ เห็นเพียงแสงไฟวูบไหวในศาลา แต่ไม่มีใครรู้ว่า ชายชุดดำนั้นคือใคร และมาที่นี่เพราะเหตุใด เสียงฝีเท้าชายชุดดำ ดังชัดเจนบนพื้นไม้เก่า ทุกย่างก้าวหนักแน่น เหมือนมีน้ำหนักบางอย่างแฝงอยู่ กลิ่นควันธูปจางๆลอยคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นดินเปียกและอากาศเย็น หลวงพ่อกันวางลูกประคำ นิ่งมองโดยไม่กล่าวคำ เงาร่างสูงใหญ่ที่ข้างหลวงพ่อ ขยับเข้ามาใกล้ชายชุดดำ แสงจากตะเกียงส่องให้เห็น ใบหน้าใต้หมวกนั้นคล้ำกร้าน เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น มือหยาบกร้านถือห่อผ้าแน่น สายตาของเขาไม่ได้มองใคร นอกจากเงาร่างสูงใหญ่นั้น เหมือนรู้จักกันมาก่อน อากาศรอบศาลากดดันหนักอึ้ง หัวใจของผู้คนในหมู่บ้าน เต้นระส่ำไม่เป็นจังหวะ ชายชุดดำค่อยๆคุกเข่าลง วางห่อผ้าไว้บนพื้น เสียงดังตุบสะท้อนในศาลาว่างเปล่า เงาร่างสูงใหญ่โน้มตัวลง ชั่ววินาทีนั้นเอง เปลวไฟตะเกียงทุกดวง ลุกโชติช่วงสูงขึ้นพร้อมกัน เงาของเปลวไฟเต้นระยับบนผนังศาลา ส่องให้เห็นสีหน้าชายชุดดำ ที่บัดนี้ซีดเผือดเหงื่อไหลเต็มขมับ หลวงพ่อกันเอื้อมมือเปิดห่อผ้าช้า หาหะ ภายในคือกระดูกเก่าๆหลายชิ้น มัดรวมกันด้วยด้ายแดง กลิ่นสาบแปลกประหลาดแผ่กระจาย เหมือนกลิ่นของสิ่งต้องห้าม ที่ไม่ควรถูกนำกลับมายังโลกนี้ เงาร่างสูงใหญ่มองกระดูกนิ่ง แววตาแดงวาบขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศรอบศาลายิ่งหนักอึ้ง ชายชุดดำกล่าวเสียงสั่น ข้าขอมอบคืน ข้าผิดไปแล้ว เสียงของเขาสะท้อนก้องในศาลาว่าง หลวงพ่อกันพนมมือ หลับตาสวดคาถาแผ่วเบา สายลมเย็นจัดวูบหนึ่ง พัดหมอกขาวทะลักเข้ามาในศาลา เปลวไฟตะเกียงสั่นไหวแรงอีกครั้ง และทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น จากมุมมืดด้านหลังศาลา เสียงฝีเท้าหนัก หาหะ กระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ ใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ แต่ไม่มีใครมองเห็นต้นเสียง ชายชุดดำหน้าซีดเผือด ริมฝีปากสั่นระริก ดวงตาเบิกโพลง มองไปยังมุมมืดนั้น หลวงพ่อกันยังคงสวดมนต์ไม่หยุด ลูกประคำในมือขยับเร็วขึ้น เสียงสวดแผ่วเบา แต่ก้องกังวานในอากาศเย็นเยือก เงาร่างสูงใหญ่หันขวับ จ้องไปยังต้นเสียง เปลวไฟตะเกียงลุกสูง ส่องให้เห็นเงาดำ หาหะ เคลื่อนไหววูบวาบอยู่ในมุมศาลา ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้ข้างนอกหักดังเปาะ หมอกขาวหนาเริ่มไหลเข้ามาทางหน้าต่าง ปกคลุมพื้นศาลาอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่แอบมองจากไกล หาหะ ต่างพากันพนมมือสวดมนต์ เสียงสวดทุ้มต่ำสอดประสานกันระงม ภายในศาลา เงาดำๆก้าวออกจากความมืด ร่างสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ดวงตาเรืองแสงแดงฉานสองดวง จ้องเขม็งไปที่ห่อกระดูกบนพื้น ชายชุดดำตัวสั่นเทิม แทบจะทรุดลงกับพื้น ริมฝีปากพึมพำเสียงแหบ ข้าข้าไม่เอาแล้วโปรดยกโทษให้ข้า หลวงพ่อกันยังคงสวดมนต์ไม่ขาดเสียง เสียงคาถาก้องสะท้อน กลบเสียงลมและเสียงฝีเท้า เงาดำร่างสูงใหญ่นั้น ก้าวเข้ามาใกล้ห่อกระดูก กลิ่นอวนเก่าแก่ เหมือนกลิ่นเถ้าถ่านและธูปไหม้ กระจายหนาแน่นไปทั่วศาลา เปลวไฟตะเกียงทุกดวง ลุกเป็นสีฟ้าเรือง หาหะ เงานั้นโน้มตัวลงช้า หาหะ ปลายนิ้วแตะที่ห่อกระดูกเบา หาหะ ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังขึ้นเอง ดังกะงงงง สะท้อนทั่วป่าและหมู่บ้าน เงาดำๆรอบๆศาลา แต่กระเจิงหายไปกับหมอก ชายชุดดำกรีดร้องเสียงหลง ก่อนร่างจะทรุดลงแนบพื้น สิ้นสติในทันที สายลมวูบสุดท้าย พัดหมอกขาวหนาทะลักออกจากศาลา เหมือนถูกดูดกลับไปยังป่าลึก เปลวไฟตะเกียงค่อยๆลดความรุนแรง กลับสู่แสงวูบไหวปกติ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ความเงียบยังปกคลุม หลวงพ่อกันลืมตาช้า หาหะ วางมือลงบนลูกประคำ แววตาท่านนิ่งสงบ เหมือนผู้รู้เห็นทุกสิ่ง เงาร่างสูงใหญ่ข้างกาย ถอยกลับไปยืนในเงามืด ดวงตาสีแดงค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความว่างเปล่า ชาวบ้านที่แอบมอง ได้แต่พนมมือแน่น ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียง หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ชายชุดดำยังคงนอนแน่นิ่ง ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากพึมพำชื่อใครบางคน เบาเกินกว่าจะจับความ หลวงพ่อก้มลง หยิบห่อกระดูกขึ้น แล้วกล่าวเพียงคำเดียว เสียงต่ำทุ้มชัดเจน กลับไปที่ของเจ้า ทันใดนั้น ลมเย็นเฉียบวูบหนึ่ง พัดผ่านศาลาอีกครั้ง เปลวไฟตะเกียงไหววูบ ห่อกระดูกในมือหลวงพ่อ ค่อยๆละลายเป็นเถ้าขาว ราวกับถูกไฟเผา โดยไร้เปลว กลิ่นควันแปลกๆลอยอวน เหมือนกลิ่นธูปเผาเก่าแก่ อบอวนปะปนกับกลิ่นใบไม้เปียก เงาร่างสูงใหญ่ในเงามืด ค่อยๆเลือนหายไป แสงแดงในดวงตาดับสนิท เหลือเพียงความว่างเปล่า หลวงพ่อกันวางเถ้ากระดูก ลงในบาตรทองเก่า หาหะ ที่ตั้งอยู่หน้าองค์พระประธาน เสียงสวดมนต์แผ่วเบา ดังขึ้นอีกครั้งจากริมป่า เหมือนเสียงเก่าของผู้เฒ่าโบราณ ที่ไม่มีใครพบเห็นมานาน ศาลากลับสู่ความสงบ เปลวไฟตะเกียงนิ่งสนิท สายลมอ่อนๆพัดไหว หมอกจางหายไปทีละน้อย ชาวบ้านค่อยๆเปิดประตูบ้าน แอบมองออกมาด้วยใจระทึก รู้เพียงสิ่งเดียวว่า คืนนี้พวกเขาเพิ่งรอดจากบางอย่าง ที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน กลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม อากาศยังคงเย็นจัดกว่าคืนไหน หาหะ แม้เสียงนกกลางคืนเริ่มกลับมา แต่ทุกคนยังไม่กล้าลืมตา หรือออกจากบ้านอย่างแท้จริง หลวงพ่อกันนั่งนิ่ง จ้องเปลวไฟตะเกียง ที่สะท้อนแสงวาบในบาตรทอง ซึ่งบัดนี้บรรจุเถ้ากระดูกไว้เรียบร้อย เสียงกลองเพลโบราณ ดัง ตุ้มตุ้ม แผ่วเบา เหมือนยืนยันว่าทุกอย่างสงบแล้ว ชายชุดดำยังนอนนิ่ง ริมฝีปากซีดเผือด ดวงตาปิดสนิท แต่ร่างยังขยับหายใจแผ่ว หลวงพ่อกล่าวเสียงเรียบ เจ้าจะหลุดพ้นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เจ้าทำหลังจากนี้ สายลมสุดท้าย พัดม่านหมอกที่เหลือจางหาย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปและเสียงจิ้งหรีด กลับมาแทรกกลางความเงียบ และที่ขอบป่ามืดสนิท มีแสงวูบวาบบางอย่าง เคลื่อนไหวแวบเดียว ก่อนจะดับหายไปกับเงามืดอีกครั้ง หลวงพ่อกันหลับตา ปล่อยลมหายใจยาวช้า เหมือนปลดปล่อยบางสิ่งที่แบกรับมาเนิ่นนาน ศาลาเก่ากลับเข้าสู่ความสงบสมบูรณ์ เปลวไฟตะเกียงนิ่งสนิท แสงอ่อนๆไล้ผิวไม้เก่าผุพัง ทิ้งเงาเงียบเหงาในยามค่ำคืน ชายชุดดำเริ่มขยับตัว เสียงหอบหายใจดังแผ่ว ใบหน้ายังคงซีดเผือด ริมฝีปากแห้งแตก มือกำพื้นไม้แน่น หลวงพ่อเหลือบตามอง กล่าวเพียงแผ่วเบา เจ้าจะมีโอกาสเพียงครานี้ นอกศาลา สายลมพัดกิ่งไผ่ข้างวัดดังกราว เหมือนเสียงกระซิบตอบรับ จากบางสิ่งที่ยังซ่อนตัวอยู่ในเงามืด แสงตะวันแรกของรุ่งเช้า เริ่มส่องปลายยอดไม้ไกล หาหะ หมอกหนาค่อยๆจางลง เผยให้เห็นทางเดินในป่า ที่เมื่อคืนไม่มีใครกล้าก้าวล่วง เสียงระฆังวัดดังรับแสงแรก กังงงง ประกาศให้รู้ว่า สิ่งที่ถูกปลุกได้ถูกส่งกลับไปแล้ว แต่ตำนานของสมเด็จอนันต์ กับวิญญาณเฝ้าวัดเก่า จะไม่มีวันจางหายจากหมู่บ้านแห่งนี้ แสงเช้าค่อยๆลูบไล้ยอดไม้ ไล่หมอกขาวหนาให้สลาย เสียงนกตัวแรกเริ่มส่งเสียงร้อง ปลุกชีวิตหมู่บ้านให้กลับมาขยับอีกครั้ง ชาวบ้านค่อยๆเปิดประตู แต่ละคนยังมีแววตาอ่อนล้า ใบหน้าซีดเผือดจากค่ำคืนต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เพียงแต่พนมมือ ไหว้ศาลาวัดจากระยะไกล เหมือนหวาดเกรงสิ่งที่อาจยังซ่อนอยู่ หลวงพ่อกันยืนอยู่ริมระเบียงศาลา เงียบสงบ มองหมู่บ้านที่ตื่นจากฝันร้าย ใบหน้าท่านนิ่งเฉยแต่แววตาอ่อนล้า ชายชุดดำถูกหามออกมาวางไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ ใบหน้าเขาเปื้อนคราบน้ำตา ริมฝีปากพึมพำขอโทษไม่ขาด เหมือนภาพเงาหรือเสียงในศาลายังตามหลอก ไม่มีใครรู้ว่าที่แท้ ชายผู้นี้เกี่ยวพันกับอะไร กับสมเด็จอนันต์และกระดูกต้องสาปนั้น แต่ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียว ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใคร แม้แต่หลวงพ่อเอง กล้าเอ่ยนามนั้นอีกตลอดกาล เสียงสายลมยามเช้ายังคงพัดเอื่อย พาเอากลิ่นธูปจางๆลอยตาม ยอดไม้ไหวเบา หาหะ เหมือนแสดงความเคารพ ต่อสิ่งเร้นลับที่เพิ่งผ่านไป ศาลาวัดเก่าเงียบสงบ ประตูหน้าต่างถูกปิดสนิท เปลวไฟตะเกียงดับลงตั้งแต่แสงแรกแตะขอบฟ้า เหลือเพียงเถ้าถ่านจางๆในบาตรทอง หลวงพ่อกันนั่งพับเพียบสงบ ดวงตาหลับนิ่ง ราวกับรับรู้ทุกสิ่ง แม้ไม่มีใครกล้าถาม เด็กๆถูกกำชับให้ห้ามเข้าใกล้วัดหลังพลบค่ำ ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มจุดธูปกลางลานบ้าน บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้อย่ามีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นอีก เงาสุดท้ายของชายชุดดำ ถูกหามออกจากหมู่บ้านก่อนแดดสูง ไม่มีใครเอ่ยชื่อ ไม่มีใครมองหน้า มีเพียงเสียงสวดมนต์ส่งไกลๆจากวัด และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครอีก กล้าพูดถึงชื่อสมเด็จอนันต์ ในหมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย กาลเวลาผ่านไป ศาลาไม้เก่าเงียบงัน เปลวไฟตะเกียงไม่เคยถูกจุดขึ้นอีก ประตูศาลาถูกปิดแน่น ใยแมงมุมปกคลุมตามมุมเสา หลวงพ่อกันยังคงอยู่ นั่งสงบใต้ต้นไทรใหญ่ สวดมนต์ทุกค่ำเช้า แต่ไม่เคยก้าวเท้าเข้าไปในศาลาหลังนั้นอีก ชาวบ้านยังคงจุดธูปไหว้ศาลเจ้า และไม่เคยเอ่ยนามต้องห้าม แม้ในยามเมามายหรือเล่นสนุก เสียงระฆังวัดดังทุกเช้า แต่ไม่เคยดังยามค่ำคืนอีกเลย ไม่มีใครกล้าตี ไม่มีใครกล้าเฉียดศาลา เรื่องเล่าถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม่เล่าต่อลูก ผู้เฒ่ากระซิบเตือนเด็ก หาหะ ให้รู้ว่า ในคืนใดก็ตาม หากสายลมเย็นจัด และหมอกขาวหนาปกคลุมศาลาวัด อย่าหันกลับไปมอง อย่าเอ่ยชื่อนั้น เพราะบางสิ่ง อาจยืนอยู่ที่เดิม รอเพียงการเอ่ยนามอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ไม่เคยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีก แต่ความทรงจำและความหวาดกลัว ยังคงหลงเหลือในใจผู้คน ศาลาไม้เก่าแห่งนั้น ปล่อยให้กาลเวลาพัดผ่าน เถาวัลย์ปกคลุมเสา ใบไม้แห้งโรยกรอบเต็มพื้น หลวงพ่อกันยังคงอยู่ เป็นที่พึ่งทางใจให้ชาวบ้าน แต่ท่านไม่เคยกล่าวถึงเหตุการณ์คืนนั้นอีก เหมือนทุกสิ่งถูกกลบไว้ใต้เงาแห่งความเงียบ ตำนานของสมเด็จอนันต์ กลายเป็นบทเรียน เป็นคำเตือนที่ไม่มีใครกล้าลืม และเป็นชื่อที่ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ย เมื่อใดก็ตามที่ลมเย็นจัด และหมอกหนาโรยตัวทั่วป่า เสียงระฆังแว่วกังวานในยามค่ำ ทุกคนจะปิดประตูหน้าต่าง นั่งสงบอยู่ในบ้าน พร้อมพนมมือแน่น และภาวนา ให้สิ่งที่เคยถูกปลุก ไม่ย้อนคืนมาอีกครั้ง จบบริบูรณ์